แฟนคลับน้ำตาร่วง ยูระ คาโนะ ดาราเอวีตัวท็อปประกาศรีไทร์ แฟนคลับน้ำตาซึม ยูระ คาโนะ ดาราเอวีชื่อดังระดับต้นๆของญี่ปุ่นประกาศรีไทร์จากการเป็นนักแสดงหนังผู้ใหญ่ในเดือนกรกฎาคม สองพัน ยี่สิบสี่ ทำเอาแฟนคลับน้ำตาซึมไปตามๆกันเมื่อยูระ คาโนะ ดาราหนังผู้ใหญ่ตัวท็อปของวงการวัย ยี่สิบห้า ปี ประกาศผ่านแอคเคาท์ทวิตเตอร์ พร้อมปักหมุดโพสต์นี้เอาไว้ว่าเธอจะรีไทร์จากการเป็นนักแสดงหนัง เอ วี ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่จะยังคงทำกิจกรรมอื่นๆในวงการบันเทิงต่อไป ขอร้องให้แฟนๆช่วยสนับสนุนเธอต่อด้วย โดยยูระ คาโนะได้โพสต์ภาพสองภาพเป็นภาพของตัวเองหนึ่งภาพและภาพจดหมายที่เขียนด้วยลายมืออีกหนึ่งภาพ พร้อมข้อความดังต่อไปนี้ ฉันจะเกษียณจากการเป็นนักแสดง เอ วี ในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ฉันอยากจะเขียนประกาศครั้งนี้ด้วยลายมือจริงๆ ดังนั้นฉันต้องขอโทษสำหรับลายมือที่อ่านยาก แต่ฉันหวังว่าคุณจะอ่านกันได้ ฉันจะทำกิจกรรมอื่นๆนอกเหนือจาก เอ วี ต่อไป ฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งหากคุณสามารถสนับสนุนฉันต่อไปได้ สำหรับข้อความในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือ มีใจความเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคนที่มีให้ฉันมาโดยตลอด วันนี้ฉันยูระ คาโนะมีเรื่องสำคัญที่จะมาประกาศให้ทุกคนทราบ ฉันจะรีไทร์จากการเป็นนักแสดง เอ วี โดยผลงานอำลาของฉันได้ถูกถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าจะเป็นผลงานที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของฉันค่ะ โพสต์ดังกล่าวมีคนเห็นแล้วมากกว่า สองล้านเจ็ดแสน คน มีคนกดหัวใจให้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้ง รีโพสต์มากกว่า สองพัน ครั้ง และคอมเมนต์มากกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ ครั้ง